มาแล้วครับขบวน 418 ครับกำลังจะเข้าสถานีบ้านเกาะ
ครับผมมาแล้วครับผมสำหรับขบวน 418
วันนี้ช้า 14 นาทีนะ ได้น้าตอม 4125 ทำขบวนมานะครับวันนี้
ต้นทางหนองคายปลายทางไทย ตอนนี้ก็เข้า
429 ยังไม่มานะ ใช้ริ้วขบวน 426 นะครับวันนี้ 429 แม่เร่งเข้าตัวแรงมากเลย
โปรดทราบครับที่นี่สถานีบ้านเกาะที่นี่สถานีบ้านเกาะผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถโปรดตรวจสอบสัมภาระติดตัวของท่าน และนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับที่นี่สถานีบ้านเกาะครับขบวนรถเที่ยวนี้คือขบวนที่ 418 รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหนองคายปลายทางสถานีนครราชสีมาครับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านเกาะไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางถนนจิระเป็นสถานีต่อไปครับเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของผู้โดยสารทุกท่านขอความร่วมมืองดสูบบุหรี่บนขบวนรถไฟตลอดการเดินทางทั้งในโบกี้ผู้โดยสารห้องน้ำและบริเวณเชื่อมต่อระหว่างตู้โดยสารฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายและอาจถูกปรับตามระเบียบที่กำหนดขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เหมือนได้ยินวอมาแล้วนะ แต่เสาไม่เขียวนะ
ขบวน429ก็ยังไม่เข้านะครับผมแต่ว่ารอดู426
โอ้หนาว อีกประมาณ10 นาทีนะครับ426จะมาเอ้ย419เอ้ยไม่ใช่429นิ่มๆเลยครับวิด ไม่รู้นะบชสคันไหนที่ถูกตัดไว้นนสูงนะฮะเมื่อวาน คันท้ายบชส1238ครับ1 2 3 4ไปแล้วครับขบวน418